ครูบาไม่ได้ลบหลู่บทสวดมนต์ แล้วก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้สวดมนต์ นะเราต้องบอกว่าสวดก็ได้ไม่สวดก็ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องสวดมนต์ อย่างบางคน <coughs> บางคนนี่ นะถามเราว่าท่านสวดมนต์ไม่ได้หรือ ท่านบวชมาท่านสวดมนต์ไม่ได้เนี่ย เราบอกเราไม่ได้บวชมาสวดมนต์ นะเพราะอะไรเพราะเราจะเข้าใจว่า พระต้องสวดมนต์ได้ พระปฏิบัติพระกรรมฐานน่ะเต็มที่ก็สวดได้วัดเช้าวัดเย็นแค่นั้นแหละ นะท่านไม่เน้นเรื่องสวดมนต์เลย นะ พระปฏิบัติพระกรรมฐานท่านเน้นเรื่องเจริญสติ ต่อให้สวดได้ถึงพระปาติโมกข์ ฟังให้ดีนะ ต่อให้สวดได้ถึงพระปาติโมกข์หากมันไม่ปฏิบัติตามพระปาติโมกข์มันก็ไม่เกิดประโยชน์หรอก ต่อให้พร่ำบ่นสวดมนต์ได้ทุกบททุกคาถา ไม่ปฏิบัติตามบทสวดนั้นเลยมันก็ไม่เกิดประโยชน์หรอก นะจะยกตัวอย่างให้ฟัง นะมีพระปาติโมกข์นี่แหละ ท่านสวดปาติโมกข์ได้เลย แต่ท่านก็พ่ายแพ้ ต่อกามราคะเหมือนเดิม นะนั่นพระปาติโมกข์นั่นน่ะ จนท่านต้องสึกออกไป เห็นไหมว่าสวดได้ มันเจ๋งจริงไหมล่ะ มันเจ๋งจริงไหม ถึงบอกว่าไม่ได้บวชมาสวดมนต์ นะฟังให้ดีเนี่ยพูดอย่างนี้เลย นะ เราไม่ได้บวชมาสวดมนต์ แต่เราบวชมาเพื่อเฝ้าดูใจตนเอง นี่คือสาระสำคัญของของชีวิตนักบวช ของการเป็นนักบวชคือการบวชมาเพื่อ นะเฝ้าดูจิตดูใจตนเอง นะไม่ได้ดูจิตดูใจผู้อื่น เพราะฉะนั้นสิ่งเรา เราข้างนอกนั่นแหละ เราอาศัยเป็นบันไดมาได้ ท่านจงปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเชื่อ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สาระสำคัญ สิ่งสำคัญเนี่ยคนไม่สวดอย่าไปตำหนิคนสวดคนสวดก็อย่ามาตำหนิคนไม่สวดนี่คือสิ่งสำคัญ หากเมื่อไหร่ก็ตามใจมันออกไปตำหนิกันนะให้เห็นใจตนเอง ถูกไหม นี่คือสาระสำคัญเลยนะเนี่ย นี่คือสาระสำคัญ นะที่ครูบาบอกว่าบวชมาเพื่อ เฝ้าดูใจตนเอง